เรื่องจริงผ่านจอ The Series
กำลังเพลินเลยนะครับคุณผู้ชม แต่วันนี้นะครับที่ผมมาที่นี่ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเปิดหนังชีวิตของคนที่ได้รับโอกาสจากมูลนิธิสวนแก้วนะครับ ที่วัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ว่าของมือสองเหล่านี้ได้ให้โอกาสและชีวิตใหม่กับคนที่นี่ยังไงนะครับ ติดตามดูกันเลยครับ
ในทุกๆวันจะมีรถจากมูลนิธิสวนแก้วไปรับของบริจาคจากบ้านผู้ใจบุญที่แจ้งเข้ามา หรือผู้ใจบุญบางรายก็ขับรถมาบริจาคด้วยตนเอง อาคารแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยข้าวของจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงเร่งคัดแยกพร้อมทำความสะอาด ก่อนจะกระจายไปยังอาคารสองชั้น เพื่อจำหน่ายเป็นสินค้ามือสองที่พร้อมใช้งานต่อไป ใครจะเชื่อล่ะครับว่าของบริจาคจากผู้ใจบุญจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนนับพันชีวิตที่วัดแห่งนี้ที่ต้องดูแล
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่คิดริเริ่มในการสร้างโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้กับบุคคลผู้ด้อยโอกาสเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นั่นก็คือพระราชธรรมนิเทศ หรือว่าหลวงพ่อพยอมกัลยาโนนั่นเองนะครับกราบนมัสการครับผม
เจริญพร
หลวงพ่อครับผมอยากทราบว่าหลวงพ่อเนี่ยมีการคิดแล้วก็ริเริ่มที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส แล้วก็มาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทุกคนยังไงครับ ตอนแรกเลย
วันนั้นรับงานไปเทศ เจ้าของบริษัทเนี่ยมารับเราตอนนี้รถเขาผ่านหน้าบ้านเขาก็ขอแวะเดี๋ยวเดียว พอแวะปั๊บเราเห็นลูกคนใช้ในบ้านเนี่ยเอาขยะถุงดำเนี่ยมาทิ้งใส่ถังใหญ่ ปรากฏว่าขณะนั้นน่ะมีพวกรถซาเล้ง เข้าไปแย่งกัน ทีนี้ของที่มันอยู่ในนั้นมันก็มีเลอะเปรอะเปื้อน ที่เราฉุกคิดเป้งว่า เอ๊ะอย่างนี้ถ้ามีการประกาศให้คนเอาของมาทิ้งที่วัดเราก่อน อะไรที่ไม่ใช้ ที่มันยังพอใช้ได้จัดขายกองนี้เท่านี้กองนี้เท่านี้เท่านี้ ให้เขาซื้อไปแล้วก็ไปขายต่อ ต่อมาอีก พอคนมาเห็นเนี่ยคนก็เริ่มเอาของมาบริจาคที่วัดบานเลย ตอนนี้ก็เลยต้องทำไอ้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตผู้ยากไร้
อ๋อเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ผู้ยากไร้
เหมือนแบบปัจจุบันนี้เนาะ
ใช่
สิ่งของที่ดูไร้ค่ากลับสร้างรายได้จนส่งผลให้คนงานที่วัดมีความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีที่พักให้กับเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้สูงอายุไร้ที่พึ่ง เด็กเล็กและครอบครัวที่ด้อยโอกาส ชีวิตที่ดูอับจนหนทางของพวกเขาจึงเหมือนได้ตั้งหลักใหม่อีกครั้ง อย่างเช่นกรณีของคุณเบียร์ที่อดีตเคยป่วยซึมเศร้าไร้ที่พึ่ง ปัจจุบันเป็นหัวหน้าจัดซื้อของมูลนิธิ คุณเต้ย อดีตเคยต้องโทษ ปัจจุบันเป็นผู้รักษาความปลอดภัยของมูลนิธิ คุณหมี อดีตตกงานไร้ที่พึ่ง ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยคนสนิทของพระพยอม
ถ้าไม่มีที่นี่ไม่มีมูลนิธิชีวิตผมก็อาจจะจบไปแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นขยะสังคมเลยด้วยซ้ำ
เพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างคนสร้างอาชีพนะครับวันนี้คุณ เอฟ หรือว่าคุณธีรพงศ์กิติจารุรัตน์นะครับเจ้าของบริษัท เอลิช ฟอกเกอร์ ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเคมจินและกระดาษทิชชู่เปียกนำผลิตภัณฑ์มามอบให้กับทางวัดสวนแก้วนะครับเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
ครับผม
คุณเอฟครับอย่างวันนี้ที่คุณเอฟเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์นะครับมาที่วัดสวนแก้วไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเคมจินและก็ยังมีกระดาษเปียกคุณเอฟอยากจะให้เกิดประโยชน์ยังไงกับทางวัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีประสิทธิภาพยังไงบ้างครับผม
หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือในวัดเนี่ยเป็นแหล่งที่ผู้คนจำนวนมากเนี่ยนะครับชอบมานั่งวิปัสสนากันแล้วก็มานั่งสมาธิหรือบางทีเนี่ยก็คือมาประชุมกันดังนั้นเนี่ยตัวน้ำยาฆ่าเชื้อตรงนี้ครับสามารถที่จะป้องกันตัวเชื้อโรคจากผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันได้ซึ่งตัวน้ำยาพวกนี้เป็นตัวที่สามารถฆ่าเชื้อได้เกือบทุกประเภทอัปเดตของปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส วี มือเท้าปาก เอช วัน เอ็น วัน โควิด สิบเก้า หรือว่าเป็นสายพันธุ์เกี่ยวกับโรคสปองต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับผมแล้วอย่างที่รู้กันว่าวัดสวนแก้วเนี่ยก็จะมีการเปิดรับบริจาคของนะครับแล้วก็นำมาจำหน่ายต่อเป็นสินค้ามือสองเพื่อเอารายได้เนี่ยมาช่วยทางวัดอยากทราบว่าอันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เราสามารถไปช่วยทางด้านนี้ได้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคต่างๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเชื้อโรคมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วย
อันนี้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าหลักๆเลยนะครับตัวที่มาบริจาคเนี่ยจะมีทั้งหมดสาม item ครับก็คือจะเป็นตัวฟอกกี้ใช่ไหมครับฟอกกี้เนี่ยจะไว้ฉีดตามโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ตามพวกสิ่งของต่างๆที่เราหยิบจับนะฮะ แล้วก็ทิชชู่เปียกเนี่ยก็จะสามารถที่จะเช็ดตามจุดต่างๆจุดสัมผัสที่มีผู้คนเนี่ยมาสัมผัสเป็นจำนวนมากได้ แต่ตัวของเล่นตัวนั้นนะครับหรือว่าสิ่งของที่บริจาคเนี่ย ตัวนั้นอ่ะบางทีอาจจะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตรงนี้ต้องใช้เครื่องพ่นละอองฝอยตัวสีแดงกับตัวสีฟ้าครับ
หนึ่งฝาเนี่ยเท่ากับสิบซีซี นะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธินำผลิตภัณฑ์ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ทีมงานของคุณเอฟจึงสาธิตพร้อมอธิบายการใช้งานจริง โดยละอองฝอยจากเครื่องพ่นที่ผสมไปด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เมื่อพ่นกระจายไปทั่วอาคารและทุกซอกทุกมุม จะไม่ทิ้งสารตกค้าง ซึ่งที่ผ่านมาน้ำยาฆ่าเชื้อโรคถูกใช้งานในหลายหน่วยงาน และองค์กรที่มีการรวมคนจำนวนมาก
คุณเอฟครับถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคนทางบ้านเห็นแล้วสนใจ อยากจะใช้บ้างอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นี้บ้างนะครับแต่ว่าพื้นที่เขาไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ต้องใช้เครื่องพ่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดตามโปรโมชั่นหรือว่าช่องทางการจำหน่ายได้ทางไหนบ้างครับ
โอเค จริงๆแล้วตัวเซตตัวนี้นะครับทำมาเนี่ยเพื่อให้เฉพาะ Home Use เท่านั้นเลย
ครับ
ก็คือเป็น Home Use ที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านเลยครับ สิ่งที่จะให้วันนี้นี่นะครับก็คือเป็นเซตที่จัดให้โปรโมชั่นพิเศษมากเลย ปกติแล้วตัวน้ำยาตัวนี้นะครับ
ครับผม
ที่เป็นหัวเชื้อเข้มข้นพิเศษจากประเทศอังกฤษตัวเนี้ย ChemGene เนี่ยขายที่ลิตรละ สามพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
คือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแถมตัวทิชชู่เปียกตัวนี้
อ่า ครับกี่ห่อครับที่ให้
ตัวนี้ หกห่อครับ
หกห่อด้วยกันมูลค่าทั้งหมดตรงนี้หกห่อเท่ากับ
หกร้อย บาทครับ
หกร้อยบาทก็คือให้ไปเลย
ให้ไปเลย
ครับและแค่นั้นก็ยังไม่พอด้วย
ยังไม่พอด้วย
เห็นบอกว่าถ้าหนึ่งร้อยคนแรกได้อะไรอีกครับ
ได้ฟอกกี้ตัวนี้แถมอีกครับ ตัวนี้มูลค่าประมาณ หกร้อยห้าสิบ ครับ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟอกกี้ที่พร้อมใช้งาน แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อ เอช วัน เอ็น วัน มือเท้าปาก อาร์ เอส วี โควิด สิบเก้า ได้หลายสายพันธุ์เลย อัปเดตของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย
ครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใช้ฟอกกี้หมดแล้วสามารถเอาหัวเชื้อตรงนี้
มาเติมได้ด้วย
ใส่ในฟอกกี้ได้ด้วย
ง่ายว่าเอาตัวนี้มาเติมอีกได้เป็นร้อยๆขวดได้เลย
ครับผมเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้
ทิชชู่เปียก
อ่าทิชชู่เปียกไปหกห่อ
ใช่ครับ
หกร้อยบาทละแล้วก็หนึ่งร้อยคนแรก
ครับ
ได้ฟอกกี้อีก
ครับ
นะแล้วสามารถติดตามได้ทางไหนครับพี่ถ้าสมมติอยากจะได้แล้วติดต่อเข้ามาทางไหนเอ่ย
โอเค สามารถติดต่อได้ในช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยครับ ก็คือจะ add ไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ call center ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเยี่ยมชมในเว็บไซต์ด้านล่างที่โชว์ตามลิงก์เลยก็ได้ครับ
ทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคได้ถูกเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิใช้งานจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่อาคารรับของบริจาค ไปจนถึงสถานที่ต่างๆภายในวัดสวนแก้วครับ
และความตั้งใจของคุณ เอฟ นะครับก็ได้ส่งผลให้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปนะครับส่วนใครที่อยากจะไปอุดหนุนสินค้าก็สามารถตามไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับส่วนเจไดเนี่ยต้องขอตัวไปอุดหนุนสินค้าของทางวัดก่อนนะครับเพื่อที่จะต่อยอดต่ออาชีพให้กับคนที่นี่ครับ